ก็โอเคละกันนะนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะนะก็วันนี้ผมก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกเช่นเคยนะนะก็วันนี้ก็จะจะมารีวิว stand นะนะก็เป็นตัวอะไรก็ไปดูกันได้เลยนะนะโอเคละกันนะนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งด้วยละกันนะนะก็วันนี้เนี่ยอ่าผมก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกเช่นเคยนะนะก็วันนี้ผมก็อ่ามารีวิวเจ้า stand อีกแล้วนะนะก็ stand จะรีวิวต่อไปนี้จะเป็นดังนี้เลยนะนะ นี่เลยนะนะก็สำหรับเจ้า stand ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Made in Heaven นะนะก็โผล่มาในภาคหกนะนะจากเรื่องโจโจ้นะนะ ก็ ปกติเนี่ยเจ้า Made in Heaven เนี่ยตัวสีขาวนะนะแต่ว่าของผมเป็นร่าง Enchant นะนะก็ตัว map เนี่ยมันก็ออกแบบมาอย่างนี้อยู่แล้วนะนะก็เป็นร่าง Enchant นะนะโอเคนะนะก็ ถ้าของใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ Enchant เนี่ยก็ตัวก็จะเป็นสีขาวนะนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะนะ อ่าโอเคนะนะก็อาจจะเป็นประมาณนั้นเลยนะนะที่ผมขึ้นภาพให้นะนะโอเคนะนะเดี๋ยวอ่าก่อนที่จะไปอ่ารีวิวเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็มาดูลักษณะการต่อยก่อนละกันนะนะก็สำหรับสำหรับลักษณะการต่อยเนี่ยก็อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะนะเนี่ยผมกดตัวแล้วนะนะก็เร็วอยู่นะนะ โอเคนะนะก็ อ่าสำหรับเจ้า skill เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะไปเริ่มรีวิวกันเลยนะนะมาเริ่มที่ skill แรกกันเลยนะนะ skill แรกครับนะ skill Q นั่นเองนะนะก็อ่าเป็นหมัดรัวอีกแล้วนะนะก็นั่นแหละนะนะ barrier นั่นเองนะนะก็สำหรับอ่า skill Q เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีปรับการปรับใหม่เล็กน้อยนะนะก็คือจะมีอัปเดตมันจะเป็นอัปเดตใหญ่ไหมอันนี้คือผมไม่ทราบนะนะแต่ว่า อ่าภายในไม่กี่วันนี้เนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตนะนะคือเขาก็ปรับโมเดลปรับ อ่า โมเดลของ skill stand ที่อ่ามีเจ้า barrier เนี่ยก็คืออ่าเขาจะปรับให้มันดูแบบอ่าเหมือนแบบหมัดแบบมันเร็วขึ้นนะนะแต่ว่าลักษณะเนี่ย damage ที่ทำเนี่ยก็เหมือนเดิมนะนะโอเคนะนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะนะ นี่เลยนะนะคือจะต่อยเร็วขึ้นนั่นเองนะนะลักษณะโมเดลการต่อยนะนะโอเคนะนะก็สำหรับเจ้า skill Q หรือว่า barrier เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะ คือแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะนะไม่ใช่มีแค่ stand นี้ตัวเดียวนะนะที่ถูกปรับนะนะก็ stand ตัวไหนก็ได้นะนะคือทุกตัวแหละนะนะที่มีเจ้า skill barrier นั่นเองนะนะ นี่นะนะ โอเคนะนะก็สำหรับเจ้า skill แรกก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะก็ไป skill ต่อไปกันเลยนะนะสำหรับทางด้านของ skill ต่อไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็น skill แบบอ่าทำ damage นะนะก็ อ่าต้องใช้เลเวลหกสิบนั่นเองนะนะเป็น skill E นะนะกดเลยครับ นี่นะนะคือ Made in Heaven ของเราเนี่ยเหมือนจะ อ่าเป็นการพุ่งเข้าไปนะนะก็คือพุ่งเข้าไปแล้วเหมือนจะทำ damage นะนะก็คือมีเอฟเฟกต์อีกแล้วนะนะก็เหมือนเป็นสีขาวนั่นเองนะนะ น่าจะคือที่ผมดูดูมาเนี่ยมันเหมือนกับการปาดคอนะนะเนี่ย มันเหมือนแบบ มันพุ่งเข้าไปแล้วเหมือนเอฟเฟกต์มันอยู่ที่แถวๆคออ่ะบางคนก็เรียกว่าปาดคอนะนะโอเคนะนะคือใครที่โดนเนี่ยก็คืออ่าจะโดน stun ไปด้วยนะนะโอเคนะนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบแล้วกันนะนะคืออ่ะล่อล่อมาเลยล่อมาเลยนะนะก็ถ้าอ่า ใครเนี่ยที่อยู่ในรัศมีจะเป็น player หรือว่าใครก็ตามก็คือก็จะโดนหมดเลยนะนะ เดี๋ยวมาใกล้ๆนะนะ เดี๋ยวผมจะลองกด E นะนะ นี่เลยนะนะคือคนที่อ่าโดนเนี่ยก็เหมือนจะ อ่ามันจะตัวเนี่ยก็คือจะนิ่งไปนะนะโอเคนะนะก็ skill E เนี่ยใช้เลเวลหกสิบก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะก็ cooldown ค่อนข้างไวอยู่นะนะ ก็ ก็ skill เนี้ยค่อนข้างเหมาะกับการฟาร์มมากที่สุดแล้วนะนะโอเคนะนะไป skill ต่อไปกันเลยนะนะ skill ต่อไปนะนะคือ skill R นะนะ fly คือบินนั่นเองนะนะก็สำหรับเจ้า skill นี้เนี่ยก็ อ่าเป็น skill ที่เอาไว้เอ่อเดินทาง หรือว่าเอาไว้หนีอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะนะก็คล้ายๆกับของทัชโฟนะนะที่ผมได้เคยรีวิวไปนะนะแต่ว่าจะช้ากว่านะนะแต่เจ้า skill เนี้ยก็มันก็มีผลกับ skill ต่อไปนะนะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงทีหลังเดี๋ยวมาดู skill นี้กันก่อนนะนะ skill F หรือ skill R นะนะใช้เลเวลหนึ่งร้อยครับ นี่นะนะส่วนวิธีการใช้เนี่ยก็คืออ่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจะควบคุมทิศทางก็ให้กดคลิกขวานะนะแล้วก็หันไปหันมาเนี่ยนะนะในคอมนะนะก็ในถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ยก็ อ่าก็กดเลื่อนนะนะคือมันจะอ่า เหมือนกับแบบบินให้เลยนะนะแต่ว่าในคอมเนี่ยต้องกด R ค้างด้วยนะนะคืออ่าถ้าเราไม่กด R ค้างเดี๋ยวผมจะลองกดแค่ R นะนะกด R อย่างเดียว นี่นะนะคือ มันบินได้แค่นิดเดียวคือเพื่อนะนะต้องกด R ค้างนะนะโอเคนะนะ นี่เลยนะนะโอเคนะ skill เนี้ยก็ค่อนข้างจะไวอยู่นะนะ ถึงจะช้ากว่าของทรัสนะนะแต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะนะคือ cooldown ไวกว่าเยอะเลยแหละนะนะแล้วก็สามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้นะนะ โอเคนะนะก็สำหรับเจ้า skill R ก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะเดี๋ยวไป skill ต่อไปกันเลยนะนะ สำหรับทางด้านของ skill ต่อไปเนี่ยคือ skill นี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อ่าหลาย ๆ อย่างนะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อ่าคุณสมบัติแรกที่มันสามารถทำได้เลยนะนะก็สำหรับเจ้าคุณสมบัติแรกเนี่ยก็คืออ่า มันจะ buff อ่าความเร็วเนี่ยคือ buff speed ให้ player เนี่ยมากขึ้นนะนะก็ player จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะนะแล้วก็สองเลยนะนะก็คือเป็นการแบบ อ่าเคาน์เตอร์การโจมตีนะนะหรือว่าเป็นการรับมือการโจมตีให้กลายเป็นศูนย์นั่นแหละหรือว่าเป็นอมตะก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะนะ สามเนี่ยก็คืออ่า สามารถเอาไว้ใช้ combo กับอ่า skill R นะนะคือถ้าเราเอาไป combo กับ skill R เนี่ยก็คือ การบินเนี่ยก็คือมันจะเร็วขึ้นนะนะสำหรับเจ้าของทางด้านของ skill F นะแล้วก็สี่เนี่ยก็คือสามารถอ่า ลบ สถานะการอ่ายังไงนะคือหยุดเวลานะนะคือเวลาใครมาอ่า time stop ใส่เราเราก็กด skill F นะนะคืออ่าการหยุดเวลานั้นก็คือจะถูกตัดขาดทันทีเลยนะนะก็เป็นการลบล้างการหยุดเวลานั่นเองนะนะเรียกกันง่ายๆนะนะเดี๋ยว เปิดหน่อยนะ โอเคนะครับนะก็อ่าสำหรับเจ้า skill นี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มใช้กันเลยนะนะ นี่นะนะคือเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะนะแล้วก็เดี๋ยวเราให้อ่านี่นะนะเวลาศัตรูตีเราเนี่ยก็เป็น player หรือจะเป็น เอ็น พี ซี ก็ตามเนี่ยนะก็จะสามารถอ่า ยังไงนะคือเราเนี่ยเคาน์เตอร์ได้นะนะจะเป็น damage อะไรก็ตามนะนะโอเคนะตอนนี้ skill หมดอ่า หมดสถานะการทำงานแล้วนะนะก็เนี่ยเลเวล ผมเลเวลพันนี่นะนะเลือดผมเนี่ย นี่นะนะก็ลดเป็นปกตินะนะ โอเคนะนะส่วน อ่าต่อไปเนี่ยก็อ่า สามารถเอาไว้ combo กับ skill R ใช่ไหมล่ะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ความเร็วเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะ สำหรับทางด้านของ skill R นะนะ แบบไม่ combo นะนะก็ความเร็วก็จะประมาณนี้เลยนะนะ อ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าผมลองใช้ combo กับ skill F นะนะ นี่นะนะก็จะเร็วขึ้นนะนะ นี่เลยนะนะ ก็จะบินเร็วขึ้นนะนะ โอเคนะนะก็สำหรับทางด้านของ skill R เนี่ยก็อ่า combo กับ skill นี้เนี่ยคือมันก็ไม่ได้แบบถาวรอะไรนะนะคือ พอสถานะของ skill F เนี่ยหมดนะนะก็คือก็ ช้าลงเป็นเหมือนเดิมนะนะก็กลับมา อ่าเร็วเหมือนปกตินะนะไม่ได้เร็วขึ้นแม้แต่อย่างใดนะนะแต่ก็เร็วขึ้นนั่นแหละนะนะก็ยังดีกว่าไม่เร็วนะนะโอเคนะนะก็สำหรับอ่าทางด้านของ skill F เนี่ยคือมันมีมากกว่านั้นนะนะข้อที่ห้าเลยครับนะคือจะทำให้ player เดินช้าลงนะนะจะเป็น player ใน map จะอยู่ส่วนไหนของ map ก็ตามเนี่ยนะนะยกเว้นอ่าเซิร์ฟอิตาลีนะนะคือเซิร์ฟอิตาลีเนี่ยเป็นเซิร์ฟแยกนะนะเอาเป็นเซิร์ฟปกตินะนะสำหรับเจ้าเซิร์ฟปกติเนี่ยก็อ่าถ้า player อ่าอยู่ส่วนไหนก็ตามเนี่ยคือจะอยู่ส่วนไหนของ map เนี่ยเวลาเดินเนี่ยก็จะเดินช้าลงนะนะเดี๋ยวผมลองให้อ่า รหัสรองเนี่ยลองเดินนะนะก็ตอนแรกก็เดินดูปกติใช่ไหมล่ะครับนะเดี๋ยวผมพอผมกด skill F นะนะ นี่นะนะคือจะเดินช้าลงนะนะ นี่เลยนะนะ โอเคนะนะ เห็นไหมล่ะครับนะก็จะเดินช้าลงนะนะพอสถานะของ skill เนี่ยหมดเนี่ยก็อ่ากลับมาเดินปกติเลยนะนะ นี่เลยนะนะ โอเคนะนะ ส่วนอ่าที่ผมผมลืมบอกไปเลยนะนะว่ามันสามารถอ่าหยุดการ ยังไงนะคือการลบล้างการหยุดเวลานะนะเดี๋ยว อ่าให้ star platinum มานี่นะนะ ก็เดี๋ยวเจ้าตัวหยุดเวลานั้นน่าจะโดนตัวหยุดเวลาตัวไหนก็ตามนะนะคือสามารถลบล้างได้หมดเลยนะนะแต่ถ้าว่าอ่าถ้า skill นี้คืออ่า ยังไม่พร้อมใช้งานหรือว่ากำลัง cooldown ก็คือก็ก็ลบล้างไม่ได้นะนะโอเคนะนะเดี๋ยวหยุดเอลลี่ก่อนนะนะคือถ้าเอลลี่เนี่ยเดี๋ยวอ่าผมจะเดินในเวลาได้อยู่ดีนะนะโอเคนะนะเดี๋ยวจะให้หยุดเวลาเลยนะนะ นี่นะนะกด F ครับ นี่เลยนะนะ โอ้โหเร็วจริงๆนะนะ คือเป็นอีกหนึ่ง skill เลยนะนะที่คุณสมบัติของมันเนี่ยก็ทำได้หลาย ๆ อย่างนะนะโอเคนะนะก็สำหรับทางด้านของอ่า skill F เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะคือผมก็พยายามพูดย่อเลยใช่ไหมโอเคนะนะกลับมาแอลลี่เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก โอเคนะนะก็สำหรับอ่า skill F เนี่ยก็คุณสมบัติเนี่ยก็อ่าอาจจะมีอยู่ประมาณ ห้า อย่างนะนะก็คือหนึ่งเนี่ยก็อ่า buff ความเร็วให้ player นะนะ สองเนี่ยก็คืออ่าเพิ่ม buff counter ก็คือทำให้อ่า player เนี่ย counter ทำให้ damage กลายเป็นศูนย์นะนะสามเนี่ยก็อ่ายังไงนะคือ เป็นการ combo กับ skill R นั่นเองนะนะก็คือจะทำให้เราเนี่ยบินเร็วขึ้นนะนะแล้วสี่เนี่ยก็คืออ่าทำให้ player player ที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยก็ทำให้อ่า เดินช้าลงนะแล้วก็ห้าเนี่ยก็ลบล้างการหยุดเวลานั่นเองนะนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะแต่ของผมเนี่ยคือบางทีมัน bug นะนะเวลาเราใช้ skill F เนี่ยบางทีถ้าเราไปเดินหนืดเนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเมื่อกี้นะนะคือในเซิร์ฟเนี่ยไม่มีใครใช้ Made in Heaven เลยนะนะโอเคนะนะก็สำหรับเจ้า skill F ก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะใช้เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะนะของคุณสมบัติเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะนะ โอเคนะนะไป skill ต่อไปกันเลยนะนะสำหรับทางด้านของ skill ต่อไปเนี่ยคือเป็น skill reset จักรวาลนั่นเองนะนะ skill นี้เนี่ยคือจะกว้างกว่า skill E นะนะ โอเคนะนะไปกดเลยนะนะ นี่นะนะภาพจะขึ้นเป็นขาวดำนะนะ โอเคนะนะสำหรับเจ้า skill นี้เนี่ยคือ damage ของ skill เนี่ยคือจะแรงกว่า skill E ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะนะโอเคนะนะอาจจะประมาณสักพันสองพันอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะนะโอเคนะนะก็อ่าเป็น skill C นั่นเองนะนะก็เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะนะก็เป็น skill ทำ damage อีกหนึ่ง skill เลยนะนะโอเคนะนะก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงวิธีการได้รับกันเลยนะนะไปพูดถึงกันเลยนะนะ โอเคเลยละกันนะนะก็อ่าวิธีการได้รับเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง วิธีเลยนะนะก็วิธีแรกเนี่ยก็ให้เรามาที่ shop นะนะก็อ่าซื้อกดไปที่ stand นะนะแล้วก็เลื่อนหา Made in Heaven นะนะก็นี่เลยนะนะอยู่ตรงนี้เลยนะนะก็ซื้อในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเองนะนะก็อ่าสำหรับอ่าเจ้า Made in Heaven เนี่ยก็วิธีนี้ก็คือเป็นการเติมนะนะโอเคนะนะก็คือจ่ายด้วย Robux หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะนะก็อ่าวิธีแรกก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะส่วนวิธีการต่อไปเนี่ยก็คือ การใช้ ดี โอ Diary นั่นเองนะนะก็สำหรับ ดี โอ Diary เนี่ยก็ผมก็ได้ทำข้อมูลของมันไว้แล้วนะนะก็อ่าวิธีการทำ Made in Heaven เนี่ยก็ใช้ Cmoon นะนะแล้วก็ อ่าใช้กับเจ้า ดิโอเดรี่นะครับนะจะได้ Made in Heaven นั่นเองนะครับนะโอเคนะนะก็อ่าผมก็ทำข้อมูลไปแล้วนะนะคือมันอ่าสามารถทำได้อีกตัวหนึ่งนะนะก็คลิกที่ตัว i ด้านขวาบนได้เลยนะนะผมก็ทำไปแล้วนะนะโอเคแล้วกันนะนะก็วิธีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะนะมีอยู่สองวิธีนะนะก็คลิปนี้เป็นไงกันบ้างนะนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะนะที่เข้ามารับชมนะนะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของผมเนี่ยก็เข้าสู่สามสิบ Subscribe แล้วนะนะหรือว่าสามสิบผู้ติดตามนั่นเองนะนะ อ่าประมาณตอนนี้เนี่ยน่าจะมากกว่าสามสิบแล้วนะนะแต่ไม่รู้เท่าไหร่เลยนะนะจำไม่ได้นะนะแต่ไม่เป็นไรนะนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะนะคือมันก็เยอะมากแล้วนะนะสำหรับผมนะนะโอเคนะนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะนะบ๊ายบายครับ ถ้าสำหรับข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยคือผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะนะโอเคนะนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ